ไม่มีใครนอนเพราะทุกคนเจอล่าสุดเขาว่าเจอผีสลามในห้องต่อด้วย
ไม่มีใครเลยเหรอ เสียงมาจากไหนอ่ะมันแบบได้ยินเสียงมาจากห้องน้ำอ่ะ มันมีอุ๊ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยอากาศร้อนมากทุกคน 안녕하세요 สวัสดีครับผมคิวเทโอปะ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  โอ้ my god เห็นดวงดาวแล้วตอนนี้ทุกคน คือวันเนี้ยมีพี่คนหนึ่งนะทุกคนชวนผมถ่ายคลิปด้วยกันนะทุกคนซึ่งเป็นพี่ที่แบบว่า history ยาวนานมากนะประวัติศาสตร์โอ้ยเห็นดวงดาวอ่ะโอ้ยอากาศร้อนมากทุกคนโอ้ยเห็นดวงดาวอ่ะป้าแรงไปไหนคือผมอะทุกคนผมเป็นต่างด้าวใช่ป่ะแล้วพี่เขาก็เป็นต่างด้าวเว้ยนั่นแหละแล้วพี่แกก็ชวนผมอีกรอบนะครับผ่านมานานมากก็เป็นปีแล้วนะ ที่ได้ไปสตูแก แก <laughs> พูดง่ายๆก็คือวันนี้ไปสตูไมเมทนี้นะครับทุกคน <laughs> อยู่แถวบ้านแกเนี่ยเลยตอนนี้ นั่งคุยกัน จริงๆผมรู้จักพี่เขานานแล้วนะจริงๆก็ ให้เล่าประวัติศาสตร์ที่รู้จักพี่ไมเมทเนทโอ้ยรถมันเสียงดังเนาะ คือนั่นแหละก็ย้อนไป6 ปีก่อนได้นะหรือ7 ปีว่าคือนานมากเลยนะซึ่ง7 ปีก่อนเนี่ยผมยังไม่ได้ทำ YouTube นะตอนนั้นก็อยู่แบบ16 17 หรือ18อ่ะ16 17 ประมาณเนี่ยซึ่งผมก็เห็น My Mate Nate นะทุกคนถ่ายคอนเทนต์แบบว่าสนุกมากเลยนะแล้วผมก็ FC เขามากเลยนะนั่นแหละผมก็เริ่มทำ YouTube ไปสักพักก็มีงาน YouTube นะซึ่งตอนนั้นผมโชคดีถึง100,000 sub แล้วนะทุกคนเขาชวนไปงาน YouTube อะไรอย่างเนี้ยเราก็เจอ My Mate Nate เนี่ยแหละเขาสูงมากนะทุกคนสำเนียงก็เหมือนในคลิปเลยนะสวัสดีครับผม My Mate Nate นะครับผมคือพูดง่ายๆวันนี้นะทุกคนก็ผมจะไป24 ชั่วโมงในสตูเนสนะครับแต่ว่าความเป็นจริงคือผมยังไม่ได้ขอเขาเลยนะว่าจะไปถ่ายอะไรอย่างเนี้ยแต่ผมจะไปขอแบบเร็วๆเลยนะถ้าเขาบอกไม่สะดวกอะไรอย่างนี้ผมก็จะกลับบ้านครับทุกคน จริงๆไอ้ซิมมึงต้องทำนะ <laughs> นั่นแหละก็จะกลับบ้านนะครับก็เร็วๆเลยแต่ว่าไม่น่าจะติดอะไรนะน่าจะได้แหละแหมพี่เนทเขา น่ารักเขาหล่อเขานิสัยดีเขาตัวยาวด้วยOh man so hot man Man so hot man what should I do man I don't know what to do it's so hot man จริงๆมันก็เป็นกึ่งรายการ homeless เนอะที่ผมทำช่วงก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยตอนไร้บ้านแต่ว่าบ้านผมจะเสร็จแล้วนะทุกคนก็รอติดตามคลิปแบบว่าเปิดบ้านนะครับทุกคนวางเฟอร์นิเจอร์เสร็จแล้วก็หรูๆสวยๆอะไรอย่างนี้ทุกคนแล้วก็แบบว่าถ้ามีบ้านก็ <laughs> ต้องมีภรรยาต้องมีแฟนใช่ไหมทุกคน ไม่เป็นไรครับทุกคนผมกับชาว crazy ทุกคนก็โสดไปด้วยกันใครที่แบบว่าไม่โสดก็ไม่ใช่ชาว crazy แล้วนะเป็นชาว ก็ชาว crazy จริงๆไอซิมครึ่งหนึ่งในผู้ติดตามมีแฟนกันหมดแล้วก็ <laughs> ไปกันเลยแต่เราไปสตูไม่เป็นได้กันนะทุกคนไปกัน อุ้ยถึงแล้วว่ะนี่มาเร็วกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนเพื่อแบบว่าจะขอแบบ homeless อะไรอย่างเนี้ยทุกคน <laughs> ไอซิมจอดรถก่อน
ซิมเดี๋ยวซิมจอดตรงนี้
ทำไมอ่ะอ๋อ
ที่โกดังเขา
เอาเหรอพี่เอาจริงเหรอผมจอดผิดโกดังเหรอโอ้ยขอโทษครับพี่โอเค เอาล่ะทุกคนถึงสตูไมเมเนตแล้วนะครับผมโอ้ยอลังจัด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมถ่ายคลิปได้ไหมครับพี่วันนี้โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
ได้ แต่ว่าตอนนี้เราถ่ายอยู่
เอาถ่ายอยู่แล้วครับพี่
ใช่แต่ไม่เป็นไรถ่ายได้
โอ้ได้ครับได้ครับ
ตั้งเลย
ถ่ายตั้งแต่กี่โมงครับวันนี้พี่
แป๊บเดียวถ่ายเพิ่งเริ่มถ่ายเอง
อ๋อนี่คือคลิปแยกใช่ไหมพี่โอ้วันนึงถ่ายหลายคลิปเลยนะเนี่ย
วันขั้นต่ำก็วันละคลิป2คลิปประมาณ
ว้าว สุดจัดจะเป็นเด็กดีก่อนนะเพราะว่า แผนวันนี้คือผมต้องได้นอนที่นี่วันนี้ทุกคน น่าจะนอนได้นะทุกคนแบบที่ว่างมันเหลือเฟือมากเลยจริงๆแบบ แอบนอนยังได้อะแบบมั่นใจว่าแบบไม่โดนจับเดี๋ยวว่ากันนะเดี๋ยวรอเขาถ่ายเสร็จ
กว่าคนอื่นจะมาซิมมาตรงเวลาขอบคุณมากเลย ขอบคุณมาก
วันนี้ผมขออยู่นี่นานๆได้ไหมพี่
ได้อยู่ได้
ไม่ซีเรียสใช่ไหม
สบายเลย
ได้เข้าทางแล้วทุกคน
ไปกวนทุก
ได้หมดเลย
อ๋อผมอยู่ได้ใช่ไหมโอ้ย
ได้
อยู่ได้อยู่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
แต่ร้อนนะ
เขาได้ไปเลยไปเลยพี่ผมชอบความร้อนอยู่แล้วอยากจะออกมาข้างนอกบ้างอยู่แต่ห้องแอร์เบื่อแล้วพี่ Man, so hot man.
เออ
What should I do man? I don't know what to do. It's so hot man. นี่
ถ้างั้น
ไม่ต้องเบื่อ
ไม่มีเงินสบายวันนี้ถ่าย TikTok 3 คน
ใช่
ได้ไหมคะเป็นเพลงใหม่
ได้ไหม
อ๋อ
ของเอวาชื่อว่า1+1อยากให้ทุกคนไปเต้นกันเยอะๆใช่เลยใช่อย่างนี้หนึ่งบวกนี่ไงพี่เนทไงหนึ่งบวก
อ๋อ หนึ่งนี่หนึ่งละอีกบวกหนึ่งอีกคนหนึ่งคือใครนะ อ๋อ 1 บวก 1 1 plus 1 baby อ๋อขึ้นไปได้ใช่ไหม
ได้
โอ้ยทำไมมันงออย่างนี้ลูกพี่เนยไม่สนใจเลยอุตส่าห์ซื้อให้ทำไมมันงออย่างเนี้ย
ไม่สนใจตรงไหนมันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้เข้าฉากวันนี้แค่นั้น
อีกอันนึงหายไปไหนก็ไม่รู้มีอีกอันนึงด้วย
เฮ้ย
ปะ
real life นะทุกคน real life อ๋อนี่คือสตูพี่เนทเหรอ
ใช่แล้วนี่คือห้อง
อ่าโอ้ยกว้างมากเลยอะ
รีวิวสิคะห้องมีอะไรบ้างคะ
แป๊บนึงโค้ชนายเอาเพื่อนมา
พี่แม่ ตกใจหมดเลย
ใช่
โอ้ยสตูกว้างนะเนี่ยแอม คือพี่เนทชอบใส่หมวกมากแรกๆก่อนผมทำ YouTube อ่ะผมจะใส่หมวกทุกคลิปเลยหมวกนี่ตรงนี้เลย
ใช่ เหตุผลที่ไม่ใส่เพราะเราเองเพราะเรา
ปกก็คือไอ้โปรไฟล์ก็คือหมวกนี้เลยนะ
ใช่
จำได้อ๋อพี่เนทเอาเต้น
แค่นี้เลย
TikTok ใช่ไหม
ให้หนึ่งบวกหนึ่งเหมือนแบ่งความรักที่ฉันมีให้เธอ ไม่ต้องคิดคำนวณมากมายให้มันยากหรอก
นั่นแหละฝากไปฟังเยอะๆนะที่ช่อง Sun for Eva
ซันโฟเอวาค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับผม 1 บวก 1นะพี่เนทอันนี้ให้ผมจริงเหรอครับ
ได้เอาไปได้
ใช่เขา disown หมายถึงแบบ
โอ้ย ขอบคุณครับ
discontinue ไม่ใช่ disown คือไม่ทำขายแล้ว
โอ้ limit edition
ใช่มีแค่นี้เลยทั้งโลกตอนนี้มีแค่นี้จริงๆหมดแล้วหมดเลย
โอ้
น้องสาวเรามาน้องสาวเราก็เอาไปเหมือนกันเพราะว่าพี่เนทห่วงพี่เนทไม่ให้เราต้องเป็นคนให้
เอาจริงเหรอ
ใช่
Thank you Mr.
เย่
My Mate Nate
เดี๋ยวพาไปดูห้องช่องดีกว่า
ห้องช่องใช่ไหม
ห้องช่องคือห้องนี้สวัสดีค่ะพี่กีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอุ้ยนี่มีแบบอยากหลายที่เลยเนาะข้างล่างก็มีข้างบนก็มี
มีแค่สองที่เพราะเขาเอาไว้เวลาไลฟ์สดแล้วเวลาที่แบบให้คนดูว่าอุ้ยไอ้มากับพี่เนทอยู่เขาก็จะกดเข้ามาดู
อ๋อมีไลฟ์สดด้วยโอ้ย
ใช่ ไลฟ์สดขายของ
ที่นี่เขาทำหลายอย่างจริงนะทุกคน
ซิมขึ้นไปบนนั้นเดี๋ยวเราก็โดดลงมาเราถ่ายให้
แขนขาหักกันแบบนั้น
อันนี้ห้องช่องก็จะมีมอนแล้วก็พี่เพียว
อ๋อสวัสดีครับโอ้ยช่องเชิญศัตรูนี่ใจดีนะทำได้เลยถ่ายได้เลยโอ้ยพี่แบงกี้ก็มานะวันนี้
ครับผม
มาจากพัทยา
ใช่ครับผมมาจากพัทยาเลยสุดยอดเลย
ครั้งก่อนเจอที่ยามาจังนะ
คิดถึงอะ
ไปถ่ายร้านไก่ผมกัน
อ๋อได้
ไปทอดไก่กินกัน
สยามใช่ไหมตรงเจ๊แดงเก่า
ใช่
ใช่
ไปพี่ไป
ไป
เอสมากันไหม
ได้
อยากถ่ายเหมือนกัน
เอามาเลย
จริงเหรอ
จริงครับผม
อันนี้ก็จะมีพี่ชนะซิมด้วยเห็นไหม
อ๋อคลิปนี้ดู 8-9 ล้านคนนะคือทั้งประเทศรู้ว่าผมโดนน็อกอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยล่าสุดไปไหนนะ
พี่เนทต่อยมวยที่อังกฤษ
เอาจริงเหรอ
ใช่แล้วคือเราจะไปอีกทีอ่ะวันที่10 มิถุนายนนี้ตอนพี่เนทจะต่อย1 กรกฎาคมก็ทุกคนก็ติดตามได้นะคะแบบรวมยูทูบเบอร์แบบชื่อดังจากทั่วโลกเลยแล้วก็มาต่อย
ผมเลื่อน TikTok ดูแล้วมีใครทำไม่ดีกับเอวาเหรอครับ
อ๋อ
เอ็นมีใครผลักเหรอครับผมไม่ได้ตามครับแต่เห็นคร่าว
อัน นั้นมันคือโค้ชอะโค้ชของคู่แข่งพี่เนทคู่ชกพี่เนทชื่อเคนนี่แต่จริงๆมันไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าแบบมีแฟนคลับเอาไปลงไงแล้วจะได้วิวต้อง8
ผลักได้ไงอะทำอย่างนี้ได้ไงอะเอาเราต่อยอีกทีวันไหนนะ
ต่อยที่1 กรกฎาคม
ที่เมืองนอกเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็มีอีกทีหนึ่งเดือนน่าจะเดือนกันยาเพราะตอนแรกอะเขาจะต่อย3 มิถุนา
3 มิถุนา
แต่ว่าเขาเลื่อน
เขาเลื่อนไป
ขอเวลาแบบหาสปอนเซอร์เพิ่มหมายถึงทางรายการเขาก็เลยเลื่อน
โอ้ยเดี๋ยวรอดูครับผม อุ้ยหน้าตาดีมาก นี่ โอ้เป็นห้องแยกอย่างนี้เลย
ใช่
โอ้ที่นี่มีที่นั่งด้วยแล้วก็มีกล้องเยอะมากนะ
แล้วดูโต๊ะพนักงานเขาจะมีตุ๊กตา
น่ารักน่ารักโอ้ ศัตรูนี้ไม่ธรรมดานะ เอ้า
สวัสดีครับ
พี่เอกครับขึ้นมาแล้วอ่ะ วันนี้ก็จะแข่งเล่นเกมกันนะซึ่งวันนี้ผมกะชนะ 100,000 บาท
ผมชนะอยู่แล้วครับถ้าแค่เรื่องเงิน 100,000 บาท
แล้ววันนี้มาแข่งกันนะครับผม
ผมต้องได้ที่หนึ่ง
친구들 모여라รถเหมือนเพื่อนผมเลยนะทุกคนเฮ้ยเบสทุกคนนั่นนี่คืออายไลเนอร์นะครับเราจะมาปะตรงตานะครับค่อยๆกรีดนะครับเดี๋ยวมันแทงตานะครับทุกคน นะครับต่อไปเบสก็จะใช้กระจกบานเล็กๆดูตาตัวเองนะครับแต่ว่าลูกตาหนูใหญ่กว่ากระจกนะคะ วันนี้พร้อมไหมคะเล่นเกม
พร้อม
วันนี้มี Epic Time เบงกี้ผมกับเบสคำสิงจะมาแข่งกัน
เพื่อนเลยเห็นไหมมึงชวนกูคุยเนี่ยเห็นปะ
อุ้ยเพื่อนจริงด้วย
บอกว่าขอเวลาแต่งหน้า
โอเค ได้100,000เป็นของฉัน
เราจะทบทวนกติกาก่อน
ทบทวนกติกา เดี๋ยวเราถ่ายรายการก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวกลับมานะ ก็ไม่ spoil นะครับไปดูในช่องมาเม่เน่นะครับทุกคน โอ้เจมแบบนี้เจม track เหรอตายแล้วแพ้แน่เลย
แต่คุณขับของจริงมาแล้วไง
อุ้ยของผมมัน drift เนี่ยแต่ว่าลองดูได้ครับ
ลองดูได้
แพ้เอาอะไรเท่าไหร่ทำอะไรดีพี่
แพ้ไม่ได้ทำอะไรเอาแพ้ก็คือไอ้กากแล้วกันคือไอ้กากแล้วกัน
ไอ้กูแรงจัดโอ้โหแรงมาก เดี๋ยวทุกคนดูคลิปนี้ในช่องพี่เอ็มนะครับก็
เดี๋ยว
มา ครับพี่
เสียใจเดี๋ยวซิมกลับมาไม่เป็นไรซิมกลับมาใช่ไหม
กลับมาได้ใช่ไหม
วันนี้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหา
อย่าบอกพี่เนทนะ
โอเคได้ไม่บอกเดี๋ยวบอก password เข้าโกดังแล้วมานอนได้เลย
จริงเหรอโอ้ยใจป๋าใจป๋าโอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ย จะบอกเลยสตูนี้เฮี้ยนมาก
แล้วทำไมพี่ต้องบอกตอนที่ผมจะมาคืนนี้
ผมเคยมาถ่ายผีแล้วโหดมากแล้วที่สำคัญรู้ไหมคืออะไรทีมงานใหม่นี้เจอทุกคน
ไม่รู้ผมต้องนอนคนเดียวนะ
เวลาเลิกงานไม่มีใครนอนสตูเลยสักคน
ใช่ทุกคน
ไม่มีใครนอนเพราะทุกคนเจอล่าสุดเขาว่าเจอผีสลามในห้องตัดต่อด้วย
ไม่มีใครเลยเหรอ
ไปละซิมทำได้เพื่อแฟนคลับทุกคน
ครับผมก็ถ้ากินหมูกระทะร้านพี่เอกก็น่าจะทำได้ว้าวเลยไปเลยไป คือตอนเนี้ยผมจะมาซื้อผ้าห่มก็เดี๋ยวเราจะซื้อแบบว่าพวกของใช้ในบ้านอะไรอย่างนี้นะทุกคนนิดนึงนะอะไรไปสตูเนสต่อนะได้รหัสมาแล้ว เจอพี่เพียวพอดีนะ ตรงไหนมีผีครับพี่ตรงไหนมีผีเอาแบบตรงไหน
ฮะ มีเวทีมวย
เวทีมวย
กับห้องเก็บของหน้าห้องน้ำคู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมนอนตรงที่มีผีแล้วกันนะโอเคจะปักหลักตรงนี้แล้วกันนะทุกคน นั่นแหละก็เขาบอกว่าตรงหน้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันมีผีนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะ นอนตรงแถวๆนี้แล้วกันนะ แต่ก็นะก็พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าๆนะทุกคนก่อนพี่เนทจะมาก็ต้องรีบชิ่งก่อนนะแต่ก็กลัวมากเลยโดนบิวมาเยอะจัดวันเนี้ยโอเคเดี๋ยวอย่างแรกเราจะมา กางเต็นท์ตรงนี้ก่อนนะทุกคนเริ่มเตรียมกันเลย จะไหวไหมเนี่ยคืนเนี้ย ก็เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันก่อนนะทุกคน โอเคอย่างน้อยก็มีห้องน้ำนะทุกคนมันก็เป็นเรื่องดีนะครับ อะไรเต็มไปหมดเลย พระเจ้าช่วยโอ้ เสียงอะไรวะ เฮ้ย อะไร ฮะ มันคือเสียงอะไร อยู่เป็นเพื่อนหน่อยนะทุกคนกลัวมากเลยตอนนี้ เข้ามาเลย โอ้ อ๋อมันเป็นเสียงเครื่องปั๊มนี่เองเฮ้ยทุกคนดูดิ มันโยก <laughs> ก็เป็นอาบน้ำที่ดีนะทุกคนมันแบบว่าไอ้นี่มันโยกทำให้แบบหายกลัวเลย วันนี้ก็รู้สึกสบายแล้ว ตกใจหมดเลยไอ้แมว เฮ้ยทุกคนตกใจหมดเลยนึกว่าอะไร ก็ จะเที่ยงคืนละ ไม่มีอะไรนะก็ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย นึกว่าจะมีอะไรน่ากลัวแบบกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยได้ยินเสียงแบบสังกะสีอะไรบางอย่างนะไม่รู้ลมพัดเดี๋ยวเดินดูรอบนิดหนึ่งไหม ไหนๆก็ น่าจะโชว์ให้ดูว่าไม่กลัวไงแบบกล้าไงทุกคนเขาบอกว่าห้องน้ำนี้เหรอที่แบบ เขาชื่อโอ้ยตกใจแมวอีกแล้ว
โอเคทำไมอะตรงนั้นไปไม่ได้เหรอมันมีอะไรเหรอเหมือนมาถ่ายรายการผีเลยไม่ใช่รายการผีนะทุกคนเป็น แล้วทำไมห้องน้ำนี้มันมีแบบเหล็กตรงนี้วะห้องน้ำชายแต่ห้องน้ำผู้หญิงไม่มีเหล็กนะผมงงมากเลย แต่งงมากเลยทำไมห้องผู้ชายมันมีแบบ มีประตูแบบเนี้ย ทำไมวะมันคือความเชื่ออะไรบางอย่างหรือว่า ไม่เปิดปิดไฟด้วยนะอุ๊ยทำไมต้องเปิดไฟไว้วะคำถามคือห้องน้ำผู้หญิงอะไม่ได้เปิดไฟเว้ยแต่ห้องน้ำผู้ชายก็เปิดไฟไว้ แล้วก็มีเหล็ก หน้าประตูทำไม พี่เนทครับทำไมมันคืออะไร ดูดิทุกคนได้ยินเสียงปะเสียงมาจากไหนอะมันแบบได้ยินเสียงมาจากห้องน้ำอะ ไอเหล็กสังกะสีเมื่อกี้ทุกคน ร้อนจัด เหมือนได้ยินเสียงแถวๆเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเสียงอะไรกันแน่ อ๋ออันนี้แบบที่เนททำคลิปแบบว่า ทำลายกำแพงอะไรอย่างเนี้ยเคยดูอยู่ กำแพง100 ชั้น มันเป็นแบบกระดาษอะไรอย่างเนี้ย พอบเยอะมากเลย มีบันไดตรงนี้วะขึ้นได้ปะวะ ก็ต้องขึ้นแหละมาถึงขนาดนี้โอ๊ย เสียง อ๋อเป็นที่เก็บ prop อะไรต่างๆนานานะ ชั้น2ก็จะมีพวก prop ต่างๆนานา ให้มี Nerf gun ด้วย ก็เป็นที่เก็บ prop ลงไปกันกูกลัวแล้วตอนนี้ทางลงแม่งโหดอยู่นะเนี่ย นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปนอนดีกว่านะมันดึกละ ก็ทัวร์ประมาณนี้แหละไม่อยากทัวร์อีกแล้วมัน เสียวไปหมดตอนเนี้ย ว้าว Oh man, it's so dark. สบาย สบายสบายเที่ยงคืนนิดๆนะก็มันก็ได้ยินเสียงคนคุยกันนิดนึงอะไรอย่างเนี้ยแต่ก็ ผมว่ามันน่าจะเป็น ข้างๆหรือหลังๆสตูอันเนี้ยทุกคนไม่รู้จะหลับหรือเปล่าแต่ว่า <laughs> ก็ไม่กลัว ก็อุ๊ย โอ้ยใครวะ มันโอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ใครมาวะ มันมีคนมานะทุกคน นั่นแหละก็ไม่รู้นะทุกคนเขามาปิดไฟแล้วก็ไปนะ จะตี 1นะก็ ฝนหยุดตกแล้วนะทุกคนเสียงมันเบาลงแล้วก็เริ่ม ง่วงแล้วนะครับก็ยังไม่มีอะไรนะฝันดีนะครับผมหวังว่า ทุกคนได้ยินไหมครับ แมวมันร้อง แมวมันร้องครับทุกคน แล้วมันร้อนมากเว้ยตอนมันร้องกลางคืนนะกูกลัวแล้วทุกคน นอนเถอะดึกแล้ว ก็เดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะทุกคน อาบน้ำดีกว่าเดี๋ยวมา เอาพี่มาดิ
ยังไง
เอ้ยพี่เนทไอ พอดี
ยังไง
เอวาบอกนอนได้อะไรอย่างเงี้ย
นี่กำลังจะที่รัฐไทยนี้มานอนที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ผมนอนตรงนี้นะพี่น่าจะรู้แล้วเหรอใช่ไหม
เอาสารภาพ
อ่า
ผมเห็นในกล้องวงจรปิด
อ่า
เพราะว่าหลังจาก3 ทุ่ม
อ่า
ถ้ามีอะไรขยับในโกดังมันจะส่งคำแจ้งเตือนถึงมือถือ
เอาเหรอ เอาว่าแล้ว
แล้วกลัวไหมน่ากลัวไหม
ไม่มีอะไรนะไม่เห็นมีอะไรเลยเสียงมาจากไหนอ่ะมันแบบได้ยินเสียงมาจากห้องน้ำอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยมันเดินไปเดินมาไม่มีใช่ไหม
มันไม่มี เขาพูดให้คุณกลัว
นะก็อย่าลืมไปติดตามช่อง My Mate Nate นะทุกคน
แล้วติดตามช่อง คิวเทโอปะ
นั่นแหละ Legend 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 จริงๆอะไรวันนี้ก็มานอนสตูพี่เนทคืนหนึ่งนะอ่ะไปแล้วนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
ขอบคุณครับซิม
ขอบคุณครับพี่เนทนั่นแหละถามว่ามีอะไรไหมไม่มีอะไรนะผีอะไรก็ คือจริงๆก็ ที่มีก็คือแมวร้องเนี่ยแหละเมื่อคืนนอกนั้นก็ไม่มีนะเผื่อใครที่แบบว่า ชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะผีอะไรอย่างเนี้ยผมจะเล่าให้ฟังนะเมื่อคืนก็ นั่นแหละห้องน้ำไม่เจอนะครับ ตรงมวยก็ไม่เจอนะสรุปว่า มีแต่แมวร้องทั้งคืนนะทุกคน แมวร้องแบบเซ็กซี่มากทั้งคืนเลยประสบการณ์ที่ดีนะทุกคนกัน ก็นั่นแหละทุกคนอยากให้ผมไป นอนสตูคนไหนก็คอมเมนต์กันได้นะทุกคนหรือว่าจะทำคลิปบ้าๆบอๆอะไรต่อไปนะครับนั่นแหละทุกคนนี้ทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับทุกคนแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป โอ้สภาพหน้าก็ไม่ไหวนะเจอกันในคลิปต่อไป